สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนกวงหัว พี่พอมีเวลาว่างให้หนูถามคำถามสักสองสามข้อไหมคะ
ได้จ้าน้องสวย
ขอบคุณค่ะ
จ้าว่า
หนูขออัดวิดีโอได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะถามชอบมาที่นี่เพราะอะไรคะ
ชอบมาเพราะว่าอากาศมันดีลูก
ถึงมา อ๋อ
อากาศมันดีมันเย็นสบายโล่งหนูชอบไหม
ชอบเหมือนกันค่ะ
เออได้
แล้วข้อดีของที่นี่มีอะไรบ้างคะ
เออก็ดีอาหารอร่อยลูก
อ๋อ
อาหารสดสด
แล้วลุงชอบกินร้านไหน
ชอบกินร้านไหนลุงกินไปเรื่อยๆลูก
อ๋อ
เออตรงไหนมีลุงก็กินที่คนไม่เยอะมากอ่ะ
ค่ะ
ลุงก็จะกิน
ค่ะใจร้านไหนที่สุด
อะไรร้านนี้ลูกร้านนี้
ได้หมดเลยค่ะ อ๋อ
ร้านโรงเรียน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นี่คนนี้นี่เขาเรียน
สวัสดีค่ะ พี่มีเวลาว่างให้หนูถามคำโอเคค่ะ หนูขออ่านวิดีโอได้ไหมคะ โอเคค่ะ พี่เรียนที่นี่เหรอคะ
พี่เรียนอ่าพระจอมเหนือแปดปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
มีวิชาอะไรคะ
วิชาบูรณาการค่ะ มาเรียนนอกสถานที่
ปออะไรกันแล้วคะเนี่ย
อยู่ป .5 ค่ะ
ปห้า
ใช่
ตัวเล็กนิดเดียว
พี่ชอบกินร้านอาหารไหนมากที่สุด
ถ้าเอาเป็นแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถวนี้พี่ได้หมดอ่ะ เพราะว่ามันมันก็คล้ายๆกัน
อ๋อ สวัสดีค่ะหนูมาจากโรงเรียนกวงหัว
สวัสดีค่ะ ค่ะ
หนูขอถามคำถามสักสองสามข้อ พี่พอมีเวลาบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
ขออ่านวิดีโอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่นี่ทำเลดีไหมคะ
ทำเลดีค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงมาตั้งร้านตรงนี้คะบริเวณตรงนี้
โอ้ก็มันเป็นนักท่องเที่ยวมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเลือกขายเป็นพวกเสื้อผ้าสีขาวคะ
ขายมานานแล้วค่ะเลยถนัดเสื้อผ้า
อ๋อ กี่ปีแล้วเหรอคะ
สามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ลูกค้ามา
ลูกค้าพอมีค่ะแต่เงียบหน่อยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อ๋อ แล้วช่วงไหนคะที่แบบไม่ค่อยมีคนมาซื้อเสื้อผ้าพวกนี้เลย
ก็มีช่วง ช่วงเช้าเช้ายังไม่ค่อยตื่น
อ๋อ
ตื่นบ่าย
เขาจะชอบมาซื้อตอนแบบบ่ายๆ อ๋อขอบคุณค่ะ
ๆใช่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาจากโรงเรียนกวงหัว พี่พอมีเวลาว่างให้หนูถามสักสองสามสองสามข้อได้ไหมคะ
ได้มือจัดดิ
แล้วหนูขออ่านวิดีโอได้ไหมคะ ค่ะ กินร้านไหนที่สุดคะ
ร้านนี้ครับ
อ๋อร้านนี้ มาที่นี่บ่อยไหมคะ
อยู่ทุกวันเลยครับ
อ๋อ
อยู่ร้านเนี้ย
อ้าวเหรอ แล้วช่วงไหนคะที่แบบ ไม่ค่อยมีลูกค้า
ก็จะเป็นช่วงวัน
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณไหมสวัสดีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนกงหัวขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ชัยถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
บอกชื่อก่อน บอกชื่อก่อน
สวัสดีค่ะ หนู ชื่อน้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็ง
สวัสดีค่ะ ชื่อไมมิ้นค่ะ
ไม่มีโอ้โหน่ารักจังเลย
ต้นต้น
เอาคุณพ่อคุณชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะ ชื่อพอส
พอสค่ะเมเปิล
เมเปิล
ชื่อปุยเมฆค่ะ
ปุยเป้โหน่ารัก
ชื่อหยก
ชื่อหยก
ชื่อไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่
ชื่อต้นกล้าครับ
ต้นกล้าเอา
นี่ค่ะ
你好，我叫雪萍。
เนี่ย
เอ้าอะไรแล้วทำไมต้อง
อ้าวมาสัมภาษณ์เลยอยาก
พี่ชอบกินร้านไหนคะ อีกแล้ว
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
อ๋อเหรอเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
แล้วที่มาครั้งแรกนี่คือประทับใจร้านไหน
แล้ว
มาไม่รู้จะพักไทยร้านไหนเลยซื้อลูกชิ้นมาทานเนี่ยหนูทานไหมลูก
เราชอบบรรยากาศของที่นี่ไหมคะ
ชอบชอบมากๆเลย
เออเพราะอะไร
พอเห็นนักเรียนหน้าตาน่ารักนี่ก็ยิ่งชอบ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแค่นี้อ่ะ
อ่าอีกก็ได้อีกก็ได้อีกก็ได้ เออ
อยู่ชั้นอะไรครับลูก
อยู่ป .5
ปห้าเหรออืมแล้วมาทำอะไรเนี่ย
ครูให้มาเรียนนอกสถานที่ค่ะมาสัมภาษณ์คนที่มาท่องเที่ยวหรือว่าตามร้านอาหาร
แล้วเขาจะเอาข้อมูลไปทำอะไร
เออแบบ
ไป present ครับ
ใช่เอาไป present หนูเลยต้องถ่ายกันต่อ.